ลบหนึ่งแต้มค่าความระห่ำลบหนึ่งแต้มค่าความระห่ำลบหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้มลบหนึ่งแต้ม เฮ้อ เสียหนึ่งแต้มทุกวินาทีแบบนี้มันช่างปวดใจเสียเหลือเกิน แต่เราเปิดออร่าแห่งโชคขนาดนี้ไม่นานก็คงจะเจอ เอ๊ะเอ๊ะ นั่นมัน ยะหางมังกรนี่ ฮะ จริงงั้นหรือคุณหนู นี่นี่นี่มันยะหางมังกรของจริงนี่นะ ว้าวโอ้โห เอ๊ะ ยังมีอีกต้นอยู่ตรงนั้น ถอนเลยแล้วกัน อะ นี่นี่เราโดนมันบาดงั้นเหรอ เป็นไม่ได้ยังไง นายน้อยลี ข้าไม่คิดเลยว่า นายน้อยลีจะเจอมันเร็วขนาดนี้ ท่านสุดยอดจริงๆเลยเจ้าค่ะ ภารกิจสำเร็จบวก หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี บวก ยี่สิบ ค่าความชื่นชอบของยานหลิงเฉวย บวก สิบห้า ค่าศักดิ์ศรี เยี่ยมในที่สุดภารกิจก็สำเร็จแล้ว ในเมื่อเจอสิ่งที่ท่านต้องการแล้วพวกเรากลับกันเถอะ หา นั่นมันอะไรกัน ภารกิจกำจัดเวลามรดกเทพมังกรได้ถูกเปิดระยะเวลาสามวัน รางวัลมรดกของเทพมังกร ฮะ ภารกิจจำกัดเวลางั้นเหรอ เออ งั้นก็รับเลย หากท่านไม่สามารถผ่านในเวลาที่กำหนด เทพมังกรจะสังหารท่าน ฮะ ถูกเทพมังกรฆ่า หรือเป็นเพราะหญ้าหางมังกรนี่ หญ้าหางมังกรนี่มันก็แปลกจริงๆด้วย อันปกติมันไม่สามารถบาดใครได้ นายน้อยหลีเจ้าคะ มันคงซึมซับเลือดของเราตอนบาดแน่ๆ ไม่คิดเลยว่านั่นคือเงื่อนไขของการเปิดภารกิจ เอ้ย เทพมังกรเลือกเรางั้นหรือ โชคจะดีไปไหมเนี่ย เอ๊ะ นะนะนะน้อยลี กะกะกะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เริ่มการนับถอยหลังภารกิจ ก็ได้ ถ้างั้น เรามีเวลาแค่สามวัน ตอนนี้เราควรรีบลงมือได้แล้ว ไม่งั้นเทพมังกรได้ฆ่าเราแน่ คุณหนูยาน ข้าต้องไปแล้ว หวังว่าย่าหางมังกรจะช่วยท่านได้นะ วิชาย่างก้าวเหนือเมฆ นะนาน้อยลี ดูเหมือนว่าสมบัติจะปรากฏออกมา คุณหนู พวกเราคงคุ้มกันท่านกลับไปไม่ได้แล้วละ ใช่ พวกเราควรจะเข้าไปดูซะหน่อย เดินทางกลับให้ปลอดภัยนะครับ คุณหนู เฮ้ ทั้งสองคน คุณหนู พวกเรารีบไปได้แล้วนะขอรับ ไอเด็กนั่น มันต้องเกี่ยวข้องกับสมบัติแน่ๆ ไม่งั้นแสงนั่นคงไม่ฉายลงมาที่มันหรอก แล้วพวกเราควรทำยังไงดีล่ะ ก็ต้องตามมันไปจนกว่าจะเจอสมบัติ แล้วค่อยโจมตี จากนั้นก็ขโมยสมบัติของมันมายังไงล่ะ ฮ่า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  ยินดีด้วย ท่านได้สังหารเสือดำ ได้รับ หกพัน อี เอ็กซ์ พี ยินดีด้วย ท่านได้รับ ห้าร้อย แต้มความบ้าคลั่ง ยินดีด้วย ท่านได้เลื่อนมาที่ระดับปรับวิญญาณขั้นเก้า ยินดีด้วย ราชาหมาป่าหิมะ อยู่ที่ระดับปรับร่างกายขั้นหกแล้ว มันเริ่มส่องแสงมากขึ้น แปลว่าเราใกล้ถึงเป้าหมายแล้วสินะ เยี่ยม งั้นเราไปกันต่อเลย บรรยากาศแถวนี้ มันรู้สึกแปลกๆแฮะ หรือว่าบางทีเราอาจจะใกล้ถึงแล้ว นั่นไง เจอแล้ว มุ่งหน้าเข้าไปเลยพวก นี่ นี่น่ะเหรอ